สี่หมื่นไปเลยครับ
นี่ตอนนี้นะเพื่อนเราก็อยู่กับ ซี บี หกห้าศูนย์ นะนี่แต่งเต็มลำเลยของเสี่ยปั๊กนะอ่ะเบอร์โทรเสี่ยปั๊ก นี่ก็เสี่ยปั๊กก็คือรับรถเกี่ยวข้าวด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็อ่าแมคโครเล็ก
ครับผม
อ่ะเริ่มต้นแมคโครเล็กก็อยู่ที่ประมาณ
สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย
ห้าพัน
ถ้า ระยะทางไกลหน่อยก็บวกเพิ่มหน่อยแต่ว่าไม่เกิน ห้าพัน แน่นอนในในการ ขุดร่องปรับพื้นที่นู่นนี่นั่นนะแมคโครเล็กนะเดี๋ยว อี พี สองก็จะมี แซด เก้าร้อย นะของเสี่ยทีก็จะเป็นแมคโครใหญ่นะเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันอ่ะฝากเบอร์ไว้ก่อนเลย อ่าศูนย์หกสาม สี่ แปดเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งนะอ่ะของเสี่ยปั๊กนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะอ่าทิ้งชื่อเบอร์ ไว้ให้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งอ่ะมาดูกันนอนเลยนี่คันนี้เพื่อนๆก็เป็นสีแดงสดนะรถปี สองพันสิบแปด นี่ก็ได้กระจก ไปแฮนด์นี่ตัวนี้ก็ อ่าไม่แพงหลักร้อยกว่าบาทแล้วก็ตัวนี้ แต่งมาหมดแล้วเรียบร้อยกระปุกน้ำมันเบรกแต่ง นี่ตัวนี้ แล้วก็ชิวหน้าแต่ง นี่ ดูแบบสปอร์ตมากเพราะว่าโหลดลงประมาณนิ้ว นิ้วหนึ่งนะนี่ มีมี balance โช้คให้ด้วยตัวนี้ตัวนี้ก็ประมาณหลักร้อยนะเพื่อนไม่แพง แล้วก็อกล่างเสียเท่าไหร่ครับอกล่าง
ตกล่างสองพันห้าครับ
อกล่างประมาณ สองพันห้าร้อย นะเพื่อนได้ทรงนี้เลยเป็นคล้ายๆทรงสนามแล้วก็อะไรที่ไล่น็อตได้นะก็จะไล่น็อตหมดเลยนี่ แล้วก็มีท่อนี่ ท่อเป็นไทเท แบบนี้เลยไล่มาเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาฟังเสียงกันนะ ท่อนี่อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ได้แบบนี้เลยหล่อๆอ่าฟูเลยนะนี่
เป็น full option ไทเทเนียมแท้
นี่ แล้วก็มีตัวกันดีดให้ตัวนี้ แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้ แล้วก็มีแต่ลม แล้วก็มีการล้ม นี่แล้วก็พวกชุดเกียร์โยง นี่ ชุดเกียร์โยงก็มันหลักพันเนาะไม่แพงเท่าไหร่ นี่แบบนี้เลย โซ่สเตอร์เดิมอยู่นี่เดิมแบบนี้เลยแล้วก็มีเบาะเบาะก็หลักพันเหมือนกันนี่ รอรอ under under ตรงนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้เป็นคาร์บอนงานงานทำ
อือ
ทีมงานทำให้ครับ
อ่าฮะ
อ่าไม่แพงหรอกครับ
แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวเนาะก็หลักพันเหมือนกันเนาะ
ครับผม
เป็นของมอนซ่า นี่ดูรวมๆถือว่าสวยงามเลย ไซส์ยาหลังก็เป็นร้อยแปดสิบทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ดนะ นะน่าจะใช่นะเป็นของดันลอป ก็มีนี่ด้วยนี่ คาร์บอนเหมือนกันครอบสวิงอาร์ม ของโมทีฟ นี่ หล่อถือว่าหล่อเลยคันนี้
shifter เป็นของ อี ซี ยู นะครับ
กล่องกล่องของมันนะควิกชิปอ่า
อ่าใช่ใช่เป็นของ อี ซี ยู ของเลย
อ่ากล่องฝั่งนี้ นี่ ก็คือเตะได้เลยอ่ะไม่ต้องกำคัดนะเพื่อนๆเตะปัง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 
ตีวางเลยลูก
อ่ะเดี๋ยวฟังเสียง
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ขออนุญาตฟังฟังสตาร์ทฟังเสียงหน่อยนะ
ได้ครับได้ได้
อ่า ปึ๊บนะสตาร์ทมาละ กด โอ้โหลั่นมาก โอ้โหลั่นเอาเรื่องกันนะ โอ้โหเสียงแบบว่า โอเคเลยเพื่อนๆลั่นมาก ก็ประมาณนี้ก็ฝากด้วยนะเพื่อนๆใครสนใจ รถ แมคโครของเสี่ยปั๊กนะก็สามารถที่จะติดต่อได้ก็คือศูนย์ หก สามแล้วก็ สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่งนะก็ติดต่อเสี่ยปั๊กได้ ไอ ดี ไลน์ แอดเบอร์นี้ได้ไหมครับ
อ่าได้ครับ
อ่าสามารถเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี ไลน์
ได้ครับ
ได้เลยนะก็เพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะแล้วก็คุย อ่าต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่อ่าชนบทบ้านแวงบ้านไผ่โซนนี้นะห้ามไปไกลกว่านั้นนะ
ครับผม ทั่วอีสานครับทั่วอีสาน
อ่าอ่าเรียกว่าทั่ว
เราจบให้ครับ
ทั่วอีสานได้ดีกว่าแล้วก็จะมีทีมงานอยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อ่ารถดั้มรับถมที่อะไรอย่างนี้เราก็ทีมงานหมดเลยเนาะอ่าถมที่ได้
จบให้ครับ
อ่าอะไรทุกอย่างได้หมดเลยนะประมาณนี้เป็นทีมงานอยู่โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ